มี จิตที่ตรงกัน แล้วก็ มีเคมีตรงกัน ด้วยเพราะอะไรก็แล้วแต่ ตรงเนี้ยถ้าเรารู้ว่าการมีองค์มีเทพที่แท้จริงอ่ะต้องไม่เรียกเงินเรียกทอง
ก็นี่ครับผม
ถูกไหม
ก็ผมถึงที่เล่าให้แม่ฟัง
อ่า
ว่าตั้งแต่ยุคไอทีวีผมไม่ถามเลยบอกเทวดามาเอาเงินอย่างนี้ก็มาสร้างบุญหรือมาสร้างบาป
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นแล้ว ตรงเนี้ยแหละพอถ้าเกิดเราเจอถ้าเกิดไม่ใช่จิตเราก็จะไม่สื่อถึงไงแต่ตรงเนี้ย มันเหมือนกับที่บอกว่าเคมีตรงกันจริตตรงกันก็มาถึงกันได้ไม่ว่าจะเป็นใครที่มองว่าบางทีอะบางคนมองว่า กายเนี้ยอาจารย์แม่เนี่ยออกทีวีดังจะแพง จะราคาแพงมากเป็นหมื่นอะไรเงี้ยบางคนก็ไปพูดเอาไปพูดไปอะไรเงี้ยแต่มันเหมือนกับว่าแต่ละคนถ้าไม่ได้สัมผัสเอง ไม่ได้มาเองเขาก็คิดไปเองหรือว่าหลายๆคนที่อาจจะแบบว่าอคติจิตก็อาจจะไปคิดลบได้หรือไม่ก็หลายๆคนบางทีพอ
อืม
ไปบางที่ ก็มีบอกว่านู่นนี่นั่นก็เหมือนกันมานี่ก็บอกนู่นนี่นั่นอาจจะไม่ตรงจริตกันนะก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะที่ไหนอ่ะเหมือนที่ลูกพูดอะว่ามีพระแม่อุมาเหมือนกันบางทีเรายังอยากจะมาที่นี่แต่ไม่ไปที่นั่นก็เพราะว่า
อืม อืม
เรามีบุญสัมพันธ์กับที่นี่ไงเข้าใจปะเหมือนกับที่เวลาที่พระมารดามาผ่านอาจารย์แม่เนี่ยแล้วก็สอนลูกศิษย์ทุกคนที่มีญาณมีองค์อะว่าทุกคนวันหนึ่งอะต้องเป็นครูบาอาจารย์เหมือนกันแล้วก็ต้องช่วยคนอะเหมือนกับลูกเหมือนกันต้องช่วยคนอะมันมีหน้าที่ไม่เหมือนกันไงเข้าใจปะ
อืม อืม แล้ว
แต่ทุกคนต้องมีหน้าที่ในการที่จะต้อง
อนาคตจะต้องช่วยคน ต้องช่วยไปทางไหนไม่รู้
ช่วย ช่วยแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มาลงทรงไม่ได้มาลงร่างประทับหรือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของการคนมีองค์แต่เรื่องให้ธรรมะ ให้แง่คิดหรือว่า อาจจะมีญาณในที่แบบว่าแฝงแต่ไม่ได้มาต้องมาพูดภาษาเทพอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หน้าที่ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเหมือนบางคนเป็นผู้ที่แบบอาจจะเป็นหมอดูไง
แต่ แต่จิตของผมนะ
อืม
ถ้าจะให้ผมเลือกนะเหมือนกับถ้าเทวดาให้ผมเลือกนะว่าอยากจะช่วยคนแบบไหนนะ
อ่า
ผมอยากจะช่วยโดยที่ไม่ดูดวง ช่วยคนเกี่ยวเรื่อง
อ่า
กรรม
เรื่องกรรม
แต่ชี้แต่เป็นให้ข้อคิดทั้ง
อ่า
คนที่ละไปแล้วที่เป็นเจ้ากรรม
อ่า
กับคนที่อยู่ปัจจุบัน จะให้เขา ลดละกันสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันอย่าจองเวรจองกรรมกันเหมือนกับเป็น
อืม นั่นแหละ ก็ อ่าเป
ตัวประสานงานกาวใจ
็นทูต
ให้เลิกแล้วต่อกัน
เป็นเรียกว่าเป็นทูตสื่อกลางอ่ะเหมือน
ตัวกลางให้เขาลดละไม่ต้องมาจองเวรจองกรรมกันแล้วให้คนอยู่ปัจจุบันเนี้ยก็ทำบุญไปให้อะไรอย่างเนี้ย
อ่า เทวทูตป่ะอย่างเงี้ยเรียกว่าเทวทูต
เออเป็นอย่างนั้นมากกว่าเพราะว่าวิธีการนี้ผมเท่าที่ผมรู้มาคนส่วนใหญ่ไม่อยากทำ
อืม
กลัว
เป็นสื่อกลางกลัวว่ากระทบใส่เรา
เออแต่ผมคิดไม่คิดอย่างนั้นผมคิดว่าแม่งมึงยิ่งได้บุญอีกเพราะ
อืม อา
คนนี้เขาจะได้ไม่ต้อง หมด ห่วงคนนี้ก็ได้หมดคือเหมือนว่ามึงยิ่งมึงได้บุญเออกลับได้บุญอีก
อืม ก็เป็นสื่อกลางใช่เป็นสื่อกลางที่แบบว่าให้ลดวิบากกรรมต่อกันให้อภัยกัน
เออ ใช่ใช่ใช่
อันนั้นก็คือต้องปฏิบัติถ้าเกิดเราสมมติว่าเราสื่อจิตวิญญาณนะ
อืม
จิตวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรเนี้ยใช่ไหม
อืม
เหมือนทุกวันเนี้ย กายเนี้ยก็ช่วยสื่อไง <chuckles> ก็ช่วยสื่ออยู่แต่ว่า
อืม
เห็นไหมว่าพระมารดาไม่ได้สอนเรื่องการมีองค์อะไรก็จริงเมื่อรู้แล้วก็ต้องปฏิบัติ
ครับ
แต่ไม่ได้แบบว่าให้งมงายแบบว่าต้องบูชาต้องบูชานะต้องอะไรนะแต่อยู่ที่ว่าความพร้อมของเราแล้วใครไม่มีก็ให้ด้วยถูกปะที่เนี่ย
ก็เนี่ยก็ผมก็คิดมาเนี่ยเป็น10
อืม
ปีบอกว่า
อืม
ถ้าจะให้ผมทำงานนะผมทำนะ
อ่า อืม
แต่ผมมีข้อแม้ผมต้องไม่อดอยากเพราะผมทำเนี่ยผมจะไม่เรียกร้องเงิน
อืม
ผมจะทำฟรี
อืม
ใครจะให้ก็ให้ไม่ให้ก็ไม่ให้แต่คนไหน
อืม
ต้องทำต้องช่วยเขา แต่เขาไม่มีเงินผมก็เอาเงินของผมเนี่ยออกให้
แต่ตรงเนี้ยอาจารย์แม่จะบอกอย่างหนึ่งนะว่าถ้าการที่เราช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็เป็นร่างเป็นกายของเทพ
อืม
การทำอะไรเนี่ยต้องไม่มีเงื่อนไข
ก็เนี่ยผมบอกว่าผมไม่เรียกร้องเงินไง
ต้องไม่มีข้อแม้ใช่ต้องไม่มีข้อแม้แล้วต้องไม่ต่อรองต่อท่านนะ
อ๋อ อ๋อ
อืม
ข้อแม้ของผมหมายถึงว่าอย่างตอนนี้เนี่ย ผมไม่ยังอดอดอยากอยากอยู่แล้วจะไปช่วยคนยังไง
เราลำบาก นี่ไงตรงเนี้ยแหละมันเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบว่า จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะถ้าจะบอกว่าถ้าอาจารย์แม่จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ มันเหมือนติดเงื่อนไข แต่ถ้าเกิดใจเราแบบว่าเออยอมช่วยแล้วก็ยอมสละแล้วก็ปฏิบัติไปเหมือนที่พระมารดาบอกนะปฏิบัติไปแล้วก็เมื่อถึงเวลาที่เราได้จริงๆ แบบว่าขอช่วยคนนะแต่ว่าให้เราแบบว่าจิตเราสบายก่อน
แม่รู้ไหมอย่างตอนนี้เนี่ยผมทำอย่างนี้
จิตเราแบบว่าเบาก่อนนั่นแหละเดี๋ยวเราจะละได้เอง
อย่าง
แล้วเราละได้แล้วเราจะไม่เอาอะแล้วมันจะได้เอง
ก็เนี่ยอย่างทุกวันเนี้ย
อืม
หลายเดือนมาแล้วผมไปเจอพ่อค้าพระ แผงเล็กๆขายแบบองค์ไม่กี่บาทอ่ะ
อ่า
ผมไปเจอเขาผมก็เอาพระของผมที่ไปทำบุญต่างๆไปทำบุญพระป่าสองร้อยหนึ่งมีพระมาเหรียญหนึ่งมาอะไรอย่างเนี้ย
อ่า อ่า
ผมก็ไปทยอยให้เขาทีละสองสามเหรียญให้เขาโดยไม่คิดให้แบบฟรีๆผมไม่ให้เขาฟรีๆผมไปแล้วผม
อืม
ไปเล่าให้บางคนฟัง
อืม
บางคนบอกเฮ้ยขอบ้างดิ
อืม
ผมบอกเฮ้ย กูให้เขาเขาไม่ได้ไปเก็บสะสมกูให้เขาเพื่อไปต่อยอดเขาเป็นคนไม่มีเงินกูให้เขาไปต่อยอดให้เขาไปขาย
อ่า อืมอืม ก็นี่แหละ มันก็จะเป็นบุญที่เราจะได้รับในอนาคต
อืม
มันเป็นบุญที่จะมาเสริมส่งเราหนุนนำเราถ้าเรามีจิตที่จะไปช่วยคนอื่นเนี่ย
เออผมให้เขาไปขายมึงจะขายขายได้เท่าไหร่ก็เรื่องของมึงผมไม่
อ่า อืม ใช่ อืม
คือเพื่อเราให้เขาฟรีๆอ่ะ
แต่จริงๆแล้วว่า จะบอกว่าในจิตของลูกเปลี่ยนไปมากเปลี่ยนไปจากเดิมที่เจอกันนะแต่มันต้องค่อยๆปรับไปแล้วก็ขอให้เชื่อตรงที่ว่าต้องกลับไปทำอะไรตามที่พระมารดาบอกนะถ้ากลับไปแล้วเดี๋ยวภาวะเราเปลี่ยนแล้วก็ อะไรที่เราเหมือนกับว่าตั้งจิตอธิษฐานไว้อะมันจะสำเร็จอะตรงเนี้ยอยากให้ได้รับพร
เนี่ยผม ก็เนี่ยผมคิดว่า
นะอยากให้ได้รับพรแบบอย่างอัศจรรย์เพราะว่าตอนนี้ปีนี้ให้เชื่อว่าปีนี้บารมีพระมารดา
ครับ
ให้กับลูกๆผู้ศรัทธาทุกคน
อืม
ปีนี้ให้จริงๆ ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะแต่ว่าใครจะได้ปีไหน <laughs> คือเรื่องปีนี้ที่แบบว่าเปิดเรื่องทรัพย์อะเปิดเรื่องทรัพย์เรื่องโชคลาภเรื่องเงินทองที่จะให้ทุกคนสุขสบายอะเข้าใจป่ะแต่ว่าทุกคนต้องมีศรัทธาจริงและปฏิบัติจริงและเชื่อในบารมีท่านจริงเชื่อไหมล่ะเชื่อบารมีท่านไหม
อืม อืม อืม
เชื่อเนาะ เชื่อว่าท่านมีจริงไหมเวลาที่เห็นแบบผ่านอาจารย์แม่เงี้ย เห็น คิดว่าท่านมีจริงไหม
มีบางช่วงที่ผมเห็นในเฟซบุ๊กอะนะ
อ่า
มีบางช่วงเนี่ยก็เป็นเสียงของ
ไม่ใช่
แม่โจ๊กบางช่วงก็เป็นเสียงของไม่ใช่แม่โจ๊ก
อ่า ท่าน อ่าอ่า
ผมฟังเสียงผมรู้เลย
ใช่ไหมแล้วตอนที่แบบไปเห็นนวราตรีหรือว่างานพิธีอะไรเวลาท่านผ่านแล้วมาลำมาอะไรเงี้ย
อืม
รู้สึกแบบได้รับพลังบ้างไหม สัมผัสได้ไหม สัมผัสได้ใช่ไหม
มีวูบนิดหน่อย วูบนิดหน่อย
อืม อืม ตรงนี้มันก็อยู่ที่แต่ละคนมีความเชื่อเนาะจนแบบว่าบางทีทุกวันเนี้ย อาจารย์แม่เนี่ยแบบว่า คือแบบว่าไม่ได้อยากอะไรเยอะนะอยากอยู่อย่างสงบนะจริงๆแล้วไม่อยากแบบอยากอยู่อย่างสงบมากกว่าไม่อยากวุ่นวายไม่อยากจะต้องออกโซเชียลอะไรเยอะอะ
อืม
นะก็เลยแบบว่าเพราะว่าพอแบบว่าสังคมเยอะก็วุ่นวายนะ เพราะว่าเราต้องการสงบกับการปฏิบัติมากกว่าแต่ว่า ก็ด้วยหน้าที่อ่ะที่ต้องช่วย ผู้ศรัทธาน่ะ
คนมันวุ่นวายก็เพราะว่า
อ่า
บ่วงกรรมมันเยอะ
ใช
ก็ตรงนี้แหละที่ว่า
่ <laughs>
เทวดาให้ผมเลือก จะให้มันทำงานให้เนี่ย
อยากช่วยตรงนั้นอืม
มึงจะช่วยคนแบบไหน
อืม
ผมบอกเลยผมไม่ดูดวงผมจะช่วยอย่างนี้แหละ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยหลุดจากบ่วงกรรม
ไม่คิดที่จะเป็นสินแสอะไรไหม
สินแสดูดวง
ดูอะไรเป็นสินแสที่แบบ ดูอะไรเยอะๆอะโง่เฮงเป็นสินแสอะไรเงี้ยเนี่ย <laughs> นะ
ได้ก็คือแบบว่า จะเป็นแนวไหนก็ได้คือให้ทุกคนหลุดจากบ่วงกรรมไง
ใช่ไหม สาธุ